ยกมือสูงสูงสิลูกยก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ เอาพูดตามหม่าม้าลูกวันนี้
อันนี้
จะไป
จะไป
เก็บผัก
ปา
กันนะครับ
กาลิกา
กันนะครับกันนะครับลูก โอ้
Hij heb ik ook met met zo en kom met met de
เม็ดอะไรนะ
de jappen en hoofd.
ใช่หยิบมาเร็ว เดี๋ยวป้าจะไปไหนนู่นนู่นนู่นในเติ้ลหนูลูกไป ไปเก็บผักที่สวนใช่ไหมครับ เอานำไปสิ โอ้ยนี่ยังมีอยู่นะคะ นี่อันนี้คือผักแพลวค่ะ โอ้ยเดี๋ยวต้องเอาไปทำลาบใช่ไหมคะ ไปเราไปชมสวนกันนะคะ ตอนนี้ก็โอ้ย <laughs> ดอก ยังทนหาวอยู่เลยค่ะ สวยไหมลูก โอ้ยดมสิหอมไหมดดมดูสิหอมเปล่า
Ja. Ja.
โอ้ยหอ
Ja, ja.
มหอมใช่ไหมเอาไปไปเก็บผักกัน
Ja. Ja, die pa.
เออเก็บผัก <laughs> มันไม่มีแล้วฮาร์ดใบลูก
Ja, bij
ฮาร์ดใบไม่มีแล้วอ่ะไป นู่นไปเก็บไอ้ลูกไอ้ฟักแมวให้หมาม่าไป ไอ้ไอ้ <laughs> ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วค่ะ
Niet bij
มีไหมลูกไม่มีแล้วครับ โอ้นี่ไงนี่ไงเปิ้ลนี่ไงลูกนึงเนี่ย โอ้นี่เจอ
Aardbeien.
โอ
Ik, ik aardbeien.
้ อาเก็บเก็บเก็บลูกเก็บ ไหนมามาดูสิ
Mm. Yum.
โอ้มันมีอะไรกินแล้วนิดหน่อยลูกไม่เป็นไรอะกินเถอะ
Oh.
โอ้อร่อยไหม โอ้ยังไม่ได้กิน <laughs> หมาม่านี่มั่วจังเลย อร่อยไหม
Mm-hmm.
อร่อยไหมครับ
Ja.
อร่อยไหมครับ
Ja.
อร่อยไหมครับ
Ja.
พูดภาษาไทยสิลูกอร่อยครับ อร่อยครับก่อนเร็ว
อร่อยจ้า
โอเค อันไหนไปเก็บผักให้มาม่าไป
ใช่ปะ
นู่นเออนู่นนู่นนู่นผัก <laughs> เก็บผัก <laughs> ไม่ไม่เหยียบต้นเซเลอรี่มาม่านะลูกนู่นเอาไปตั้งนู่นไป
นี่ด้านนี้ก็เหมือนกัน
เอาเดินได้เดินได้ครับ
นี่ด้านก็เหมือนกัน
อืม เดินได้ลูกเอามาเร็วๆมา เอาอันนี้ไปตั้งบนบนไอ้เก้าอี้นู่นไป แล้วเดี๋ยวไปเก็บผักให้มาม่าเร็วไป
การนี้ตัง
นี่ไง นี่โอเค เรามาดูกันนะคะมีพริกอยู่อีกโอ้ยังทนค่ะ <laughs> มีพริกอยู่สามสี่ดอก โอ้ยหนึ่งสองสามสี่จริงๆด้วย มีพริกอยู่สี่ดอกค่ะ
Mama.
<laughs> นี่ ยังเหลือกะเพราแดงอยู่หน่อยนึง
Ja.
อ่ะไปลูกไปไปเก็บฟักให้มาม่าก่อนไป
Ja. Go.
โอเคโอเคมาม่าคุม
Ja,
อันนี้คือกะว่าจะเอาเมล็ดมันค่ะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่า ไม่น่าจะทันค่ะ ไม่น่าจะแก่ทันละอ่ะไป โอ้ยะ นี่เป้เห็นไหมเป้เห็นอะไรเป้า นี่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  เก็บให้มาม่าหน่อยเร็วๆ
Nee, dat doet pijn.
เป้บอกมันจะมันจะตำมือเจ็บ มันไม่เจ็บลูก
Nee, kan niet pakken.
ดึงออกมาเลยครับลูก มันไม่เจ็บลูก ดึงเลย เฮปเปอร์กลัวมันตำนิ้วค่ะทำมือ มันไม่มีหนามลูก ดึงเลย
Ah.
ดึงเลย
Ik kan niet doen.
อ่ะดึงสิดึงมาอือเอาจับดีๆหนากอง
Oh.
มามาร่วงมาเลย
Ik kan niet bij, kan niet pakken.
เอาใส่นี่ใส่ตะกร้า ใส่ดีๆสิลูกใส่ดีๆ อ๋อใช่ อ๋อมันเจ็บนิดหน่อย มันเจ็บเลยลูก
Ja.
โอ้ มันไม่เจ็บนะหมาม่าว่า เอาเก็บ
Kan nothing.
เอามีอีกเหรอไปหยิบมาแล้วไปหยิบมาแล้วเยสพอเห็นแล้วค่ะเยสพอเห็นแล้ว
Oh.
ดึงแรงๆสิลูก
Fucking mollen.
เออไม่เอาไอ้นี่ไม่ต้องไปยุ่งนู่นไปดึง <laughs> ไปดึงไอ้นู้นมา ดึงแรงๆเลย เออเห็นไหมไอ้อย่าวางเบาๆครับ นู่นนู่นตรงนู้นยังมีอีก ตรงนู้นยังมีอีกลูกไป ลูกเล็กๆเดินได้ครับมาเอามามามาจูงมา
Kan nothing.
<laughs> เพื่อบอกเดินไม่ได้ เอาไหนอยู่ตรงไหนอีกนะ เยสเปอร์เห็นหรือเปล่านะโอ้นั่นไงนั่นไงนั่นไง
Um.
เห็นป่ะน่ะน่ะน่ะไปหยิบมาแล้ว
Hmm.
ลูกเล็กนะอย่ารอก่อนนู่นนู่นรอเอาลูกนู้นเอาเอาเอาลูกเล็กก็เอา โอเค ดึงเลยครับ ดึงเลยลูกอู้มามามาถือให้
Ik doe.
อ๋อไม่อีกถือ <laughs> อย่าไปไม่ไม่เคลี้ยงนะวางเบาๆนะ ขอบคุณครับ เอาวางไว้นั่นแหละวางไว้นั่นแหละเอาแล้วมาดึงต่อมามาเก็บต่อ
Ja, ik zie bollen.
อะไรนะ
Ik zijn weer van bollen.
อ๋อไม่เป็นไรมาเร็วมาเก็บไว้มามาก่อน
Ja. Zakken.
เออ <laughs> โอ้ย
En voor de color.
เอาไปไปเก็บไว้มาม่าก่อนไป
Oh.
เห็นไหมอีกลูกนึงเย็บเปอร์เห็นเป้า
Ik kan niet pakken.
มันมันอยู่ตรงไหน
Hier.
โอ้เย็บเปอร์เห็นแล้ว โอ้อันนี้มันไม่มีหนามเย็บเปอร์เลยไม่กลัวค่ะ โอ้โอ้ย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 
Hier.
อู้อร่อยเลยเดี๋ยวมาม่า
Ja, hoi.
ผัดกับไข่ให้เอาไปเร็วเอาไปเก็บเร็ว ต้องเก็บแล้วค่ะ โอ้ย มีอีกไหมนะ
Um,
เดี๋ยวมาม่าดูก่อนสิ มีอีกไหมนะ โอ้ นี่ไงเฮ้ยเห็นไหมเนี่ ย
Ik kan niet bij.
เอาเด้อดึงดิ เอาเอามาม่าดึงให้ เอา เอาลูกใหญ่นะลูกนะ ลูกเล็กไม่เอานะ เออ โอ้ยโอ้ย ทุลักทุเล ทุลักทุเลมากค่ะ
Ja.
ยัมมี่ใช่ไหม
Ja.
ย่า มีอีกไหม
Hm?
มี มีอีกนะคะ แต่ว่าลูกเล็กนี้ปล่อยไว้ก่อน เผื่อว่าแดดมันยังจะมาอยู่ เผื่อว่าอีกอาทิตย์นึงแดดมันยังโอเคอยู่ ไม่หนาวมาก ไม่เป็นน้ำแข็ง มันก็ยังจะอยู่ได้ค่ะ นี่นี่ยังมีค่ะ แต่ว่าเก็บเฉพาะลูกใหญ่ๆก่อนดีกว่า ยัสเปอร์ มานี่เร็ว นี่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 มาม่าเห็นนี่ ใหญ่มากเลยลูก
Kijken.
ใช่ไหม
Kijken.
โอ้ย ชอบแล้วชอบแล้ว อันนั้นรอก่อนได้ไหม รอก่อนได้ไหม
Ik ga wakker.
<laughs> รอก่อนได้ไหมโอ้โห
Kijken.
โอเค เอาไปวางลูกไป
It's yummy.
อ๋อย้ำมียัสเปอร์เก็บแต่ลูกใหญ่ๆได้ไหมล่ะลูก ลูก
Moet het niet, moet het niet, moet het niet, moet wassen.
เออ เดี๋ยวมาม่าเอาไปวัดเส้นไม่เป็นไรครับ เอามาเก็บ นี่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 ยัสเปอร์เห็นเปล่า นั่นนั่นนั่นนู่นนู่นนู่น
Hmm.
เห็นไหมนะ เห็นไหม เห็นหรือเปล่า
Nee, dan blikken.
มันไม่พลิกลูก
Nee, kijk, dat is blikken.
อ๋อ มัน มันจะตำมือเหรอ
Kom.
โอ้ใจมาม่าเก็บเหรอ โอเคมาม่าเก็บนะ
Ja.
อันนี้มาม่าเก็บนะ อุ้ย อ่า ลูกใหญ่มาก ยัสเปอร์ลูก ยัสเปอร์ยัสเปอร์วางไว้เลยนั่นน่ะ
Weg.
ตะกร้าน่ะวางไว้ลูก นี่
Moet ook, je moet ook wel, moet nu ook wel wassen.
เออ อย่าไม่เป็นไร เดี๋ยวมาม่าต้องมายุ่งเลยกับวัด
Oké.
อ่า ลูกใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ
Hij moet ook wel wassen.
นี่เห็นไหมมันพลิกไหมเนี่ย จับสิมันพลิกเปล่า เฮียเปอร์กลัวมันตำมือ นู่นนู่นอีกลูกนึงอ้อยอะไรเนี่ย มันเยอะจังเลยเนี่ย อ้อย
Zo.
ปีนี้ขวัญได้เยอะมากค่ะ ปลูกแค่สองต้นเองนะคะเนี่ย ขวัญแจกเพื่อนๆไปแบบเป็น สิบสิบลูกแล้ว
Ik wil zwaar.
เออ มันหนักลูก มันหนักใช่ไหมครับ มันหนักไหม
Ja.
หนักครับ
Dat klopt.
เออ นี่นี่นี่เปอร์ข้างบนยังมีอีกลูกนี่ โอ้ย ลูกเบอเริ่มเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นี่โอ้ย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 นี่
Mama.
จ๋าลูก
Ik heb je koud.
อ้อย ดูนะ โอ้หนักมากค่ะ เรื่องล้มนี่เป็นเรื่องปกติแล้วใช่ไหมลูก
Papa, mama.
เอาของมาม่าพังเลยอ่ะอ๋อทำไงอ่ะ
Kan niet maken.
แล้วใครจะทำได้เนี่ย
Jappe.
อ๋อ ยัสเปอร์ทำได้เหรอ โอ้ เก่งเก่ง
Jappe, Jappe staat hier ook.
โอ้
Oh.
มีอีกนะคะเนี่ยไม่ไม่ตีไม่ตีลูกโนค่ะโนค่ะ ไม่ตีนะคะ
Ik wil
อันนี้อยู่สูงมากค่ะอันนี้ อันนี้อ่อนค่ะ แต่ว่าอันนี้ขวัญเก็บไว้ก่อน เพื่อนๆดูนะคะมันใหญ่มากค่ะ อ่ะ อย่าเพิ่งไม่ตีลูกไม่ตีนี่เอาให้เทียบกับหน้ายัสเปอร์
Ik,
ยืนนิ่งๆยืนนิ่ง
ik moet pakken.
ๆมาม่าจะให้เทียบกับหน้ายัสเปอร์ลูกเอาถือดีๆถือสองมือเราถือสองมือโอ้ย
Ja.
<laughs> ดูนะคะมันอยู่ตรงดินค่ะ นี่ โอ้โห นี่ ยัสเปอร์ไม่ช่วยแล้วค่ะ เขากลัวมันตำ เขากลัวมันตำนิ้วเพราะว่าบางอันมันเหมือนมีหนามเห็นไหมคะ เขาคิดว่ามันเป็นหนามค่ะแต่มันไม่ใช่หนามแต่เขากลัว ยัสเปอร์กลัวเหรอครับ ฮัมอร่อยไหม อันนี้ลูกใหญ่ลูกสุดท้ายแล้วค่ะ อ๋ออันนี้ใหญ่สุดใหญ่ที่สุดเลยค่ะลูกเนี้ยโอ้ยจะเอาออกมาจาก ตารางมันได้ไหมคะเนี่ย มันติดไอ้เนี่ยค่ะอะไรนะ อ๋อโอ้ย โอ้ย โอ้โห อุ้ย
Mama, ik heb mijn grote zak.
อ่า
Kijk even grote zak.
เนี่ย มาดูสิไอ้ลูกอันนี้กับยัสเปอร์อะไรใหญ่กว่ากันเน่ยืนดีๆยืนดีๆมาม่าจะทำดีๆเอายืนนิ่งๆดีๆจับดีๆยกขึ้นมาดีๆใช้แรงงานเด็กค่ะ คือมันต้องมันต้องลากอย่างนั้นเลยลูก เอาเร็วๆยกมาดีๆ สองมือสิลูกสองมือเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ ยัสเปอร์ยกสองมือสิลูกเนี่ยจับตรงนี้ด้วยจับตรงนี้ให้มาม่าช่วยไหม
Ja.
มาม่าช่วยหน่อยครับ
Mama,
<laughs> เอามาเร็วๆช่วยหน่อยก็ <laughs> มาม่าครับ
Mama, klaar.
ช่วยหน่อยครับ <laughs> ขี้จะหกแล้วเอาเอาเร็วๆไปเอายก เนี่ยยัสเปอร์ยกข้างข้างนู้นลูก ยกคนนี้ได้ไหม
Ja.
โอ้แข็งแรง
Ik kan niet, ik was veel zwaar.
อ๋อมันหนักโอเคครับเอาเอาถือแล้ว อึ๊บ เอาไม่เป็นไรลูก
Kan niet maken.
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวมาม่าก็เอาไป ผัดแล้วลูกเอา เก็บดีๆอ๋อ
Auw.
อยากให้ดูลูกเล็กนะคะลูกเล็กสุดค่ะนี่คือลูกเล็กสุดกับลูกใหญ่สุดนะคะ
Wacht even.
เย็บเปิ้ลรอก่อนลูกเดี๋ยวมาม่าทำโฟโต้นิดหน่อย นี่คือลูกเล็กสุดกับลูกใหญ่สุดนะคะ <laughs> ไซส์ต่างกันมากเลยค่ะ โอเค
Go. En
เอา
go.
เปิดเปิดนั่งตรงนี้ไป
Yip, yip.
เนี่ยอ่ะปะครับนั่งนั่งนั่งก่อนเดี๋ยวมาม่าให้ยายปะครับ เออขอบคุณครับคุณผู้ชมก่อนครับ โอ้ คุณผู้ชม
Everybody shake it, baby.